ไป
คุ้มแล้วแหละไป
เราต้องอย่างนี้
เราเมื่อเถอะเราดูคุ้มแล้ว
ครับ <laughs> เรามาดูคุ้มแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องดองไม่ต้องดูหรอกอุ๋งอิงอุ๋งอิง
เออ
ดูย่าอุ๋งอิงนี่ก็คุ้มแล้ว
ดูย่าอุงอิง
เอายายอุ้งอิงเลยแหละ
เว้านัวหัวม่วนตัวมันยังบ่ซีเรียส
แต่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เว้าเว้าหนัวหัวม่วนทุกคนดิ
แม่นแน่
แม่ คือบ่ว่าจะเป็น
คันเว้ามาแล้วอั่นก็ได้เว้าเลยแล้ว
เอากะแม่อยากให้ผมเว้าเลยให้ฟังเนาะผมก็เลยเว้าให้ฟัง
ข้อยก็เลยสิไปหัดเว้าเลยนำเจ้าเดะบาดนี้
<laughs> หันแนว
เออหันแนว
เดี๋ยวนี้โรงเรียนมหาเท
มื้อนั้นน่ะต้มอึ่งแม่นบ่เขาเขาเอาต้มอึ่ง
เออซัว เพิ่นเอิ้นว่าซัวอึ่ง
แม่น เอา บอสโจบอกว่าอึ่งเมืองเลยเว้าห้องห้องสะใดเห็นไหม
เออ มันฮ้องว่าจั่งใดอึ่งอ่างบ่
ก็อ้อห้องคือกันหั้นแนว เออห้องคือกันหั้นแนว
ไป เออ
ครับ
โอ้ยเนาะ แต่ว่าคือแต่กี้ก็กินดีดีดอกต้มส้มแต่ว่าคันเจ้าของเฮ็ดนั่นจั่งค่อยกล้ากินคันผู้อื่นเฮ็ดย้านเพิ่นเฮ็ดบ่บ่ดี
เอฟซี ทำมาเลย ครับ อืม
ย้านเพิ่นเฮ็ดบ่แบบว่าผู้ลางคนเขาเจ้าก็บ่ต้มยางต้มหยังมันเดะ
ครับ
จั่งสิโตะเอาข้างหม้อแล้วใส่เลยแหมข้อยไปเห็นแล้วข้อยก็เลยเป็นบ่กล้ากินถ้าเจ้าของทำเนี่ยกล้ากินเจ้าของสิเฮ็ดดี เว้าแล้วก็สิว่าแต่เจ้าของดีเดะเนาะ อิหยังก็ว่าแต่เจ้าของญ้องแต่เจ้าของคันว่าเฮ็ดกับข้าวก็ว่าแต่เจ้าของเฮ็ดแซ่บว่าติ
<laughs> อืม
โอ๊ยก็เฮ็ดแซ่บตั่วข้อย
ก็เฮ็ดแซ่บแนวเจ้าของเฮ็ดนะเจ้าของเฮ็ดเจ้าของกินเด้
เออ ข้อยเฮ็ดใส่หลายแซ่บหลายเนาะข้อยมักแป้งนัวเนาะ
ครับ <laughs>
แซ่บเจ้าของเลย
เออ
ถูกปากตัวเองก็ว่าแซ่บเลยนะ
แป้งนัวนี่ใส่หลายแซ่บหลายแหม
ครับ
ถูกปากตัวเองก็ว่าแซ่บเลย
ไม่ว่าจะเป็นซุปหน่อไม้ ซุปเห็ดเออเว้าแล้วอยากกินซุปเห็ดตะไคร้เนาะ
อืม
ซุปเห็ดตะไคร้ ซุปหน่อไม้ส้ม ซุปบักเขือ
จ้ะ
ป่นแจ่วอ่อมไก่แกงไก่ บัดนี้ก็แกงเห็ด หมู่นี้แม่เฮ็ดเป็นหมดแซ่บ
แค่พูดชื่อมาก็แสดงว่าเป็นแล้วล่ะ
เป็นหมดเลย
แต่ยังไม่รู้จะ
ใกล้ถึงฤดูกาลของเห็ดแล้วครับ
เออจักหน่อยแกงเห็ดนี่คุณแม่
จักหน่อยก็เต็มครับ
คุณแม่สิไปเหมาไว้เดะ อันอันคันเห็นอยู่หม้องใดที่เขาเจ้ามาขายหลายๆนี่คุณแม่เหมาเทื่อละสองสามพัน
อืม
เหมาแล้วก็เอาไปล้างล้างล้างแล้วไปต้มตุ้ลวกไว้ลวกแล้วก็ไปใส่ช่องฟรีซ
ฟิตไว้
ใส่เป็นถุงถุงละถุงละซุปละซุปแหมเห็ดตะไคร้แหม
อืม ครับ ครับ
เราก็ใส่เป็นถุงละซุปละซุปละซุปแยกถุงไว้แล้วเราก็ไปแช่ช่องฟรีซไว้กินอย่างปี
จ้ะ
ยามบ่แม่นยามเห็ดเราก็เอามา
โอ้ยคุณแม่เดินหนีกล้องไปละหันตามก่อน <laughs>
ยาม เวลาเวลาเวลามันเบิดเบิดยามเราก็เอาแช่ช่องฟรีซไว้เราก็เอามาเฮ็ดกิน
ครับ
คือบักกอกอะคุณแม่ก็ซื้อแล้ว บักกอกหน่วยใดต้นใดส้มๆนี่แม่สิซื้อมาไว้แม่สิสั่งเขาเอามาเดะเอามาแล้วก็แม่ก็ ไปแช่ช่องฟรีซไว้กินเท่าเดี๋ยวนี้ ยามก้อยกุ้งยามป่น
ก็เอามา
เอามาใส่
อืม
แซ่บ เพราะว่าตอนนี้มันทันได้มีบักกอกสุกแม่นบ่
จ้ะ
ช่วง ช่วงที่มันบ่มีบักกอกสุก เราก็แช่ตู้เย็นแช่ช่องฟรีซไว้ ก็เอาเวลาสิเฮ็ดกินก็เอามาแช่น้ำเทื่อละหน่วยสองหน่วยก็แซ่บเสยคือเก่า
จ้ะมันอยู่ได้ตลอด
เออ อะไรก็ตามแต่เราแช่ช่องฟรีซไว้อะ มันได้กินนานแล้วมันไม่บูดไม่เน่าด้วย ไม่เสียด้วย จำไว้เด้อ
จ้ะ
อัน อันไหนที่เราจะ
แช่แต่หมู
หมูมึกคือกัน เวลาเรามาทำกินก็รสชาติเหมือนเดิมนั่นแหละ อร่อยเหมือนเดิม ว่าแต่เราปรุงแซ่บ ว่าแต่ใส่แป้งนัวหลายๆ แซ่บคือเก่า
<laughs>
ใส่หลายแซ่บหลาย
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 เอ่อ แป้งนัว
อ้าวแม่นอีหลีเดะ เว้ากับคุณแม่สุภาพก็
เว้าเรื่องแนวกิน แนวอยู่แนวกินเนาะครับแม่
เว้าเรื่องแนว เออ มัน มันบ่ได้ไปผิดไปพานไผเดะคุณแม่คุณแม่เว้านี่
ครับ
มีตั้งแต่เว้าบัดนี้มีเว้านัวหัวม่วน พอได้ลูกได้เต้าได้หัวได้ม่วนนำ
ครับ
บ่ได้ซีเรียสค่ะพี่น้อง
ครับ
เขาเจ้ายังว่า โอ๊ย แม่สุภาพเจ้าคือบ่ไปขึ้นเวทีตลกนำเขาซะบัดว่า
<laughs> แมวล่า แมวล่า <chuckles>
<laughs> โอ๊ย ข้อยก็บ่แม่นตลกเนาะ ข้อยก็เว้าไปซั้นล่ะ จั่งซั้นล่ะ
เอาคุณแม่ คุณแม่มา มานำบอสจั่งซี้ทุกเวทีเลยแม่นบ่ครับ
ค่ะ แม่น
คุณแม่มีค่าตัวบ่
อ้าวบ่มา คุณแม่ก็มีค่าตัว เขาก็ให้ค่าตัวแม่นคือหมอลำนั่นล่ะ
<laughs> อา
คุณแม่ก็มาเฮ็ดหยังว่าติ
ครับ
ตำแหน่งคุณแม่ก็มีไหว้อ้อยอคู
อืม ครับ
ยกอ้อยอคู
ครับ
เพราะว่าทุกงานคุณแม่ก็ต้องไป
อืม ครับ
เมื่อยปานใดก็ต้องไปโอ๊ย มื้อนี้ข้อยอยากนอนอยู่เรือนว่าซั้น
อ๋อ
ก็บ่ได้อยู่ดอกก็ไปคือเก่า
ครับ ต้องทำหน้าที่พาทำ
เพราะว่า
ยกอ้อย่อคู่
เพิ่นบอกว่าเบื้องบน เบื้องบนเพิ่นส่งมาแล้ว
ครับ ครับ
เบื้องบนเพิ่นส่งมาให้เรามานำในจุดนี้แล้ว
ครับ
เราก็ต้องมาตลอดสิคะ
อืม
ค่ะ
ถ้าไม่มีแม่ มันยังไงล่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ต้องมีแม่สุภาพ
อืม
จ้ะ
ตามไปทุกงานตลอด เพราะว่า
ครับ
เรามีตำแหน่งเบื้องบนเพิ่นส่งให้เรามาเฮ็ดอันนี้เดะ
อืม นี่แหละคุณคุณแม่มีตำแหน่งในวง
คือตำแหน่งไหว้อ้อยอคู
ค่ะ
อ่าคุณแม่มีตำแหน่งในวงครับ
คือยกอ้อยอคู เฮ็ดไป
คุณแม่เป็นกำลังใจเป็นอะไรแหละเด็กๆเขาอบอุ่นค่ะ
กำลังใจให้ลูกให้หลาน
อืม
เบื้องบนเพิ่นส่งมาแล้วเราก็มา
เป็นกำลังใจเขาอุ่นใจถ้ามีคน
แต่ว่าต่อไปคัน คันหลายปีไปเฒ่ากว่านี้เราเบิดแรงเราก็สิมาบ่ได้เนาะ ก็มาไปเรื่อยเรื่อยล่ะ จนว่ามาเรื่อยเรื่อยไปเรื่อยเรื่อยจนกว่าชีวิตจะหาไม่
<laughs>
จนกว่าชีวิตจะหาใหม่
คุณแม่ยังแข็งแรงอยู่หรอกครับยังยังแข็งแรง
<laughs> จนกว่าจะหาใหม่
ไปใดมาใดได้อยู่
อ่า
ครับ
อัน อันนี้เรา เราก็บ่มีโรคมีภัย
ครับ
เราก็ไปตามงานตามการของเรานี่แล้ว
ครับ <laughs> เว้า เว้าภาษาเลยใส่กันแล้วบัดเนี้ย
สงสัยอยากได้
<laughs>
เราก็ไป
ลูกเขยลูกเขยเลยมั้ง
เราก็ไปตามงานตามการของเรานี่แล้ว
ครับ
เพราะว่า
ครับ
อั่น เพิ่นเบื้องบนน่ะเพิ่นส่งมาให้เรา ให้เราเฮ็ดงานแนวนี้
อืม แม่นครับ แม่
ข้อยเว้าคือบ่
อัน เว้า เว้าคืออยู่ครับ ผมเองก็ เป็นคนที่เกิดจังหวัดเลย แต่ว่ามาเป็นเขยอยู่กาฬสินธุ์นะครับ
บ่กาฬสินธุ์บ่
ครับ
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มนี่บ่
แม่นครับ
อืมเออ
ก็โดนๆได้เว้าภาษาบ้านเฮาเที่ยหนึ่งเพราะว่าทางนี้เขาบ่ได้เว้าเลยนำเด้ครับ
เออ เออทางนี้ก็เว้ากาฬสินธุ์คันมากาฬสินธุ์ก็เว้ากาฬสินธุ์คันไปสกลก็เว้าทางสกลนคร
<chuckles> แม่นครับ ครับ ครับ
กันมาถือว่ามากาฬสินธุ์
เว้าย่อ
เออไปทางญ้อไปทางญ้อเราก็เว้าญ้อ
อื มทางยอ อันนี้ อันนี้ก็สกลแม่นบ่ครับ ยอครับ
แต่ว่าตัวเองก็ไม่ได้พูดย่อหรอก
แต่ว่าทาง ทางสกลไทสกลเขาเจ้าผิวดีดีเด้
ครับแม่นนะอย่างเงี้ยครับนี่
เขาเจ้ามีแต่ผู้อั่นผิวงามๆ
ครับ
หน้าตาสวยๆ
อืม
อันคือคือคือพวกทางลาวแหม
หมายถึงหนูหรือเปล่า
ครับ
ฝั่งลาว
หมายถึงหนูหรือเปล่า
เอออีหลีตั่วแหม
<chuckles>
อีนี้
อันทางทางฝั่งลาวฝั่งลาวซุมซุมหมู่อั่นเขาเจ้าเอิ้นหยังเกาะเอิ้นฝั่งลาวน่ะแหมอันเขาเจ้าเอิ้นหยังเกาะภาษาเพิ่นนะฝั่งลาวน่ะไทยลาวน่ะ
ค่ะ
ไทลาว
อืม
ไทลาวก็เว้าคือคือเลยนี่แม่
พี่น้อง พี่น้อง
ลาวเวียงจันทน์น่ะเว้าคือ
ข้าน้อย
เออ
โดย
โดยข้าน้อย
โดยข้าน้อยนั่น
พี่น้องฝั่งซ้าย
อยู่ฝั่งซ้าย
อืม
เออเพิ่นเอิ้นพี่น้องฝั่งซ้ายเดะ
เราอยู่ฝั่งขวา
เออทางพี่น้องฝั่งซ้ายนี่เพิ่นสิผิวดีผิวคือเจ้านี่ล่ะผิวขาวสวยงามเดะเพิ่นมีแต่ผู้งามๆเดะมันเป็นนำอ่าวเป็นนำเปิงเดะเนาะคือไทยคือไทยโคราชล่ะคันไทยโคราชเขาเจ้าก็สิผิวคล้ำๆจักหน่อยแม่นบ่
<chuckles>
แม่น
อือไทยโคราช
อันนั้นไทยโคราชบ่ครับ
ศรีสะเกษ
อันนี้ก็ศรีสะเกษ
<laughs> ศรีสะเกษ
ไปไปมามากิน
อันอันศรีสะเกษ
กินก็กินสิไปก็ไป
แม่
กินกินไปไป
ดูผิวเหมือนพ่อเอกไหม
เออ
ครับ
ข้อยว่าแม่นพ่อเอกแหม
<chuckles> ใช่
ข้อยเหลียวเบิ่งแต่ไกลข้อยว่ามันจะเป็นพ่อเอกบ่แม่นพระเอกเดะพ่อเอก
<laughs> พ่อเอกครับ
อืม
พ่อเอกน้องอุ๋งอิงแหมครับ
ก็ก็รู้จักกัน
เออ
อ๋อ
รู้จักกันอยู่ก็คุยกันอยู่นั่นน่ะ
ลูกก่อนที่จะดังบ่ครับ
ก็บ้านอยู่บ้านอยู่ใกล้กันก็ผ่านกันอยู่ก็พอดีไปรู้จักเพิ่นอยู่นั่นน่ะ
อืม
เออโอ้เขาบ่แม่นอ่าวนี่เขาเจ้าสิเป็นคนคล้ายๆกันตั่ว
อ๋อ ครับ
เออ
คล้ายๆกันแต่นั้นมันสิเป็นคล้ายๆกันล่ะ
อืม
เออคล้ายๆกันแล้วก็ผิวสีเขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าผิวอะไรนะผิวสีแทน
เหมือนกัน สีแทน
กาฬสีแทน
อืมผิวสีแทน
ขาวไม่มีดำมาแทน <laughs>
แต่ว่าแต่ว่าผิวสีแทนแต่ว่าก็มีเสน่ห์ในตัวเดะ
ครับ
เขาเจ้าก็มีเสน่ห์ในตัว
บ่ต้องเว้าหลายให้ภาพมันบรรยาย
<laughs>
โอ๊ยพอเซาแล้วเดะเนาะคุณแม่เว้าโดนแล้ว
แล้วแล้วการพูดก็คล้ายๆกันกับพ่อเอกไหมครับแม่
ฮะ
การพูดก็คล้ายๆกันกับพ่อเอกนะเนี่ย
ใช่ๆๆๆๆ
แบบเนิบๆนิ่งๆครับ เนาะ
คนบ่ค่อยปากแต่ว่าบัดได้เว้าหวยปานบักตูมพู้นเดะ
แมน <laughs> พ่อเอกอะ
เขาเจ้า บ่แม่นซุมพี่น้องในคลิปสิว่าเดะนี่อุ๊ยแม่ใหญ่นี่เว้าดู๋ให้นั่นลงนั่นไปนั่นหนีให้สิว่าเดะเนาะ
ครับ <chuckles>
ไม่เลย
ดีแล้วครับ มาคุยแบบนี้นะครับ
คุณแม่น่ารักมาก
ครับถือว่า
เออข้อยไปก่อนเด้อ
ถือว่าพวกผมโชคดีที่แม่มานั่งคุยน้ำมายืนคุยน้ำตั้งนานครับ
เขาเจ้าสิ เขาเจ้าสิว่าแม่ใหญ่นี่เซาเว้าเถาะอย่าเว้าดู๋หลายก็รำคาญเขาเจ้าสิว่า
ครับ
ปกติสิเห็นแต่ตอนนั้นนะตอนนั้นมันมาตั้งแต่ก่อนเวที
คุณแม่จะกลับเช้าไหมพรุ่งนี้น่ะเดี๋ยวได้ค่าหมากค่าภู
อืม
จ้ะ
ให้มันแบบสี่โมงก่อนสี่โมงเย็นจะเอาค่าหมากค่าภูไป
สาธุ
<chuckles>
ให้คุณแม่
อนุโมทามิ
อืมครับ
ไปเลยไปรถตู้เลยค่ะ
ได้ได้
ไปรถตู้เลยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังเวทีเพิ่นแล้วเดี๋ยวจะพาไปหาอยู่
หรือว่าตามคุณแม่ไปก็ได้นะตามคุณแม่
ถ้า ถ้าไม่รังเกียจก็เหมาน้ำก็ได้
อ๋อโอเคเลย
เหมางามให้ลูกทีมเหมาน้ำให้ลูกทีมก็ได้
อืม
โอเคค่ะ
อืม
เราจะได้บุญได้กุศลไง
จ้า
ครับ
อืม เอาโอเคค่ะขอบคุณนะจ๊ะ
โอเคครับขอบคุณมากๆครับ
อุ๊ยคุณแม่ไปทางศรีสะเกษบ่อยจะเจอบ่อย
คุณแม่สุภาพนะครับ
ตอนนี้เดือนนี้น่ะ
พูดคุยนัวหัวม่วนครับ
เดือนเดือนทั้งเดือนน่ะศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเลย
เดี๋ยว วันที่ยี่สิบสี่นี้ไปหาอีก
ค่ะ
อยู่ที่ไอโรงเรียนบ้านพุทธเพาะไอ
อะไรนะชื่ออะไรนะลูก
พลอยค่ะน้องพลอย
คุณแม่พลอย
คมคมครับ
พรม
ครับ
พรมพลอย
พลอยพรหม
อยู่บ้าน
อยู่บ้านโคกเลาะ
พรหมพลอย
บ้านโคกเลาะ
โคกเลาะดงบังแล้วก็น้องคู
โอ้แถวศรีสะเกษ
ใกล้ใกล้ใกล้กัน
เดี๋ยวเดียวกันเลยกับน้องอุ๋งอิง <laughs> หมายถึงบ้านเขา <laughs> บ้านเราเป็นคนในเมือง
นี่แม่สุภาพไปแล้วนะครับ <laughs> เว้าดีเนาะครับ
คุณแม่แล้วจ้องก็ไปเลยจริงๆ <laughs> เป็นผู้จัดการวงจริงๆ
ยอด
นี่ครับ ลุงพงษ์นะครับ นั่งอยู่ ตอนนี้นั่งอยู่หน้าเวทีนี้แหละครับ เวทีกำลังตั้งนะครับ ก็แม่สุภาพมาคุยด้วยนานเลยนะครับ วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ ได้คุยกันแบบพิเศษอ่าพิเศษใกล้ชิดส่วนตัวด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ